ท่านที่ต้องการเดินทางจากอุดรธานี หรือหนองคาย หรือบึงกาฬ หรือนครพนม ไปถ้ำนาคาด้วยรถประจำทาง สามารถขึ้นรถมินิบัสสาย 224 ไปลงที่สี่แยกดงบัง อำเภอบึงโขงหลง แล้วจ้างรถรับจ้าง หรือนัดรถบริการจากที่พักที่จองไว้ ให้ไปส่งที่ถ้ำนาคา ระยะทางห่างจากสี่แยกดงบังประมาณ 16 กิโลเมตร โดยขากลับก็สามารถมาขึ้นรถที่สี่แยกดงบังได้เช่นเดียวกัน ค่ารถมาลงสี่แยกดงบัง จากอุดร 230 บาท จากนครพนม 100 บาท นอกนั้นเพิ่มลดตามระยะทางจากจุดต้นทางกับจุดปลายทาง รายละเอียดเพิ่มเติมดูในความคิดเห็น